ก็ช่วงนี้ครับผมได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งฮะที่ชื่อรีวิวแม็คโครนะ คลิปเนี่ยผมก็จะมารีวิวของแช่แข็งอย่างแรกที่ผมเจอในแม็คโครกันนะฮะเอาอะไรดีวะ
เอ๊ะ โห เยอะมาก
งั้นผมขอรีวิวไอ้นี่แล้วกัน ถ้าในอาจกับผมน่าจะเป็นเอ็นไก่ทอดปะไปซื้อกัน เอ็นข้อไก่ทอดแอโร่200 กว่าบาทนะ เทน้ำมันไป เช็คก่อนนะว่ามันรอได้ที่ยัง ดูทรงน่าจะได้ที่ละ กลิ่นใช้ได้เลยนะ แล้วตัวแป้งเริ่มต้นของมันอะมันขึ้นเกล็ดสวยมากเลยนะ เริ่มเปลี่ยนสีละ สวยงามตามท้องเรื่อง ปิดไฟ โอเค เรียบร้อย ได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวชิมดู เอ๊ะใช้ได้ ผิวมันเหมือนไก่ปลอมนะ แต่ว่าเคี้ยวไปปุ๊บมันคือเอ็นข้อไก่นะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ คุณจะลืมเอ็นไก่ทอดแบบเดิมที่คุณเคยกินเลย ไปซื้อดู เยี่ยม